เออวันนี้เราก็มาเยี่ยมบ้านพี่มอสนะคะตอนนี้ครัวยังทำไม่เสร็จอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าก็มี
อืม
progressive ว่าเหมือนกับว่าสวยขึ้นเยอะเลย ก็มีแบบมีชั้นวางของอะไรเงี้ย
นี่เรา เราได้ถังขยะอัจฉริยะมาแล้วครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรถังขยะ
อืม ถังขยะย่อยสลายเศษอาหารเป็นปุ๋ยค่ะ
ย่อยสลาย ถังขยะเอ่อเป็นมิตรต่อโลกนะครับ
<laughs> เขาเรียกถังขยะรักโลกรักโลก
ซึ่งซึ่งปกติแล้วเอ่ออาหารส่วนใหญ่จะเป็นที่ปวดหัวมาก เพราะว่าพอทานข้าวตอนเย็นเสร็จปั๊บก็จะค้างคืน
อ่าฮะ
แล้วก็เอาไปไว้หน้าบ้านมดก็ขึ้น
อืมค่ะ
หนูก็มา
ค่ะ
แมงสาบก็เยอะ
อืม
ก็ก็เลยไม่รู้จะทำไงก็พยายาม search หาไอ้ถังขยะที่มันเอาทำทำเอาไปทำเป็นดินได้
อืมค่ะ
ก็นี่ไปเจอนี่ครับ Oklin นี่
นี่ค่ะ
นี่ แล้วก็
<laughs>
อันนี้พนักงานขายนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมโซดา
อันนี้อันนี้อะไรคะอันนี้
อันนี้เจ้าของนี่เจ้าของโซดานี่เจ้าของนี่เจ้าของ
อันนี้เจ้าของ
แล้วถ้ามีอะไรเนี่ยถามหมิวได้เลยเพราะว่าหมิวอธิบายได้ดีมากนะครับ แล้วก็เดือนหนึ่งนี่เขามาละมาสวิตให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ต้องถามพี่มอสว่าใช้มาสักสามเดือนแล้วแล้วก็ได้เอาปุ๋ยไปปลูกบ้างเป็นไงบ้างคะ
โห ก็ช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปปลูกผัก
อ่ะ
ผักก็ไม่ขึ้น เพราะว่าดินที่สั่งมาเนี่ย มันดินไม่รู้ดินมาจากไหน มันไม่ขึ้นอ่ะ
อ่ะค่ะแล้ว
จนแม่บ้านบอกว่า เอาดินจาก Oklin เนี่ยไป
ใส่
ใส่เข้าไป มันงามมาก มันขึ้นแบบ
อ๋อคือพับคือพับ
โอ้โหคุณฟับ
อื
โอ้โหขึ้นขึ้นดีเลยอ่ะผักชงผักชีแบบดีเดี๋ยววันหลังจะถ่ายไอ้ผักมาให้ดู
มโอเค อืม อืม ถ้างั้นอย่างนี้เดี๋ยว episode หนึ่งนะคะเดี๋ยวรายการรักโลกกับ Oklin นะคะเดี๋ยวจะมาเล่าบ้านมาถ่ายบ้านพี่มอสให้ดูนะคะว่าแปลงผักเป็นยังไงครัวที่เสร็จแล้วสวยยังไงนะคะ
อ่า ฮ่าฮ่า อ่าได้ได้ได้
อันนี้เป็น teaser ให้ดูก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายนะคะ
ถูกต้องครับ ได้
ค่ะ
ขอบคุณมาก Oklin ที่ทำให้บ้านผมแบบสะอาดสะอ้าน
ได้
แล้วก็รักโลกครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ